จากปากแอฟทักษอรตอบไว้แบบนี้หลังนนกุลชานนท์มีแพลนสร้างครอบครัว ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆหลายคนต่างรอเลื่อนสถานะให้ใช้คำว่าแฟนสักทีสำหรับคู่ของนางเอกสาวเบอร์ต้นอย่างแอฟทักษอรและนักแสดงหนุ่มหล่อหน้าใสนนกุลชานนท์ที่ก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนต่างก็เฮหลังจากที่แอฟได้ออกมาเปิดใจถึงแพลนมีลูกคนที่สองกระทั่งต่อมานนกุลยังออกมาเปิดใจถึงประเด็นที่แอฟตอบเรื่องแพลนมีลูกคนที่สองเอาไว้ว่าส่วนตัวอยากมีครอบครัวอยากมีลูกถือว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันหวังว่าเร็วๆนี้เตรียมเลื่อนสถานะล่าสุดค่ะแอฟทักษอรก็ได้ออกมาเผยหลังจากที่นนกุลพร้อมสร้างครอบครัวเอาไว้ว่าเหลือแอฟใช่ไหมตกลงโยนมาที่แอฟตามนั้นค่ะเหลือไว้ที่แอฟก็ได้รอแอฟก็ได้นักข่าวถามว่ารอคำตอบจากแอฟว่ายังไงแอฟบอกว่ารอคำตอบอะไรคะเขาไม่ได้ถามอะไร นักข่าวถามว่าเขาบอกว่าพร้อมทุกอย่างแล้วรอพี่แอฟว่าพร้อมไหมแอฟบอกว่าอ๋อค่ะนักข่าวถามว่าก่อนหน้านี้เขาถูกถามว่าพร้อมมีครอบครัวหรือยังแอฟบอกว่าเราข้ามขั้นตอนไปเลยเหรอคะเดี๋ยวพร้อมแล้วบอกเลยค่ะนักข่าวถามว่าไม่ติดใช่ไหมถ้าเขาจะพร้อมแอฟก็ได้ตอบว่าโยนไปให้เขาก่อนแล้วกันทั้งนี้ทั้งนั้น เอฟ ซี อย่างเราๆก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ
งานล่าสุดเขาบอกเขาพร้อม
เออ
เดี๋ยวสิกำลังจะซึ้งเลยเนี่ย
มากคุณ เอ้า นี่ก็ซึ้ง
ไม่เป็นไร เดี๋ยว อี พี สุดท้ายได้ลองแน่นอน
อันเนี้ยอันเนี้ยเขาบอกว่าซึ้งมากเพราะว่า
เออเขาบอกซื้อเขาบอกว่าพร้อมทุกอย่างแล้ว
พร้อมทุกอย่างเงินทองหน้าที่การงานเขาก็ดีเพียบพร้อมทุกอย่าง
เออ เออ พี่แอฟพร้อมไหมคะ
เหลือแอฟใช่ไหม
เออ
เออตกลงตกลงโยนมาที่แอฟ
ต้องประเด็น ใช่ประเด็นมันเอาไว้ตรงนี้เลย
ค่ะ ตามนั้นค่ะ
ตามนั้นคือพร้อมเหรอ
เปล่าค่ะก็ก็ตามนั้นก็เหลือไว้ที่แอฟก็ได้ค่ะ รอรอแอฟก็ได้ค่ะ
อ๋อรอรอคำอ๋อรอคำตอบ
ค่ะ
ไม่ขยายหน่อยอะขยายนิดนึง
ขยายว่า
ก็คือรอคำตอบจากพี่แอฟก่อนว่ายังไง
รอคำตอบอะไรเขายังไม่ได้ถามอะไร
อ๋อก็ต้องรอให้เขามาถามพี่แอฟอีกใช่ไหม
เออ ตีตีมาถามให้ก็ถามว่าเออเขาพร้อมทุกอย่างเงินทองทุกอย่างพร้อมแล้วรอพี่แอฟอย่างเดียวว่าพี่แอฟพร้อมไหมเนี่ยคำตอบเนี่ยพี่แอฟพร้อมไหม
อ๋อ ค่ะ
เอาพี่แอฟพี่แอฟตอบ
<laughs> ยัง
แม่ตอบ
งงอยู่
เออ
งงอยู่
เราคุยก่อนเนาะ
เราข้ามขั้นตอนไปเลยเหรอคะ
เอาข้ามเลยแม่
อ๋อ อ๋ออ๋อพร้อมค่ะ
เออ ตอนวันแรกแค่เตรียมตัวที่ประกาศพบแต่วันนี้พร้อมแล้ว
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมแล้วบอกเลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พี่แอฟไม่ติดใช่ไหมครับถ้าเขาจะพร้อม
อืม
พี่แอฟไม่ติดใช่ไหมถ้าเขาจะพร้อม
เอาโยนมาให้เขาก่อนละกัน
โอเคครับ
โอเคครับพี่แอฟ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่กันได้ไหม